อ่ะพูดลุค ชอก่อนก็ได้เพราะว่าเฮเว่นอาจจะยาว ลุค ชอเนี่ย เล่นดีมาเกือบทุกนัดแล้วนะครับ แล้วก็รักษามาตรฐานได้ตัวเองค่อนข้างดีมาก และผมรู้สึกว่าชอเองน่าจะเป็นตัวเซนเตอร์ยาวๆแล้วแหละ คงไม่น่าจะแบบเราแอบจะหวังนะแบบเฮ้ยชอลองไปลองเล่นวิงแบ็กดูไหมเพราะด้วยความที่เป็นฟูลแบ็กมาก่อน คือถ้าตอนที่ลุค ชออายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกกับผมก็ได้ แต่ด้วยความที่อายุมันแตะเลขสามแล้วอะแล้วมันต้องไปเล่นแบบไม่ใช่ฟูลแบ็กด้วย ไปเล่นวิงแบ็กที่แม่งวิ่งขึ้นสุดลงสุดเนี่ย ไอเกมรุกอะได้ แต่จะให้ลงมา cover เกมรับแบบ โอ้โห กูเติมไปสุดขนาดนั้นแหละให้กูวิ่งกลับมาอีกเหรอ มันไม่น่าจะไหวครับชอ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใช้งานลุค ชอได้ยาวๆ นานๆนะ เซนเตอร์ฮาล์ฟดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดไปใช้วิงแบ็กอะแป๊บเดียว
ใช่
ผมให้แป๊บเดียวสามแมตช์เรียบร้อยผอคืนตำแหน่งเลย
เจ็บ พี่ พี่ให้แมตช์เดียว พี่ให้แมตช์เดียว <chuckles>
เออเผื่อแมตช์เดียวเผื่อไม่ถึงสามที่ผมให้เยอะแล้วนะเผื่อไม่ถึงด้วยนะฉะนั้นการที่จะ save ร่างกายชอและใช้งานได้ชอได้เยอะเนี่ยคือตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้าย ซึ่งชอก็ทำได้ดี จริงชอทำได้ดีเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยตั้งแต่ยุคเทนฮากแล้ว คือเขาทำได้ดีแต่นั่นเป็นระบบหลังสี่คู่เซนเตอร์ แต่ด้วยความที่พอมา adapt คือข้อได้เปรียบเนี่ยคล้ายๆกับมัสราวีเหมือนกันนะลุค ชอ คือข้อได้เปรียบของคนที่เป็นฟูลแบ็กมาก่อนเนี่ยพอไปยืนเซนเตอร์มันจะเล่นเซนเตอร์ตัวข้างได้ค่อนข้างโอเค เพราะด้วยความที่มี speed อยู่แล้ว มี speed บอลที่ดีที่ดีนะแล้วด้วยมี skill เกมรับที่ดี มันก็เลยอาจจะมา adapt ในการใช้ได้นะครับแล้วด้วยด้วยบวกกับชอเนี่ยเป็นนักเตะที่บิวอัพจากด้านหลังค่อนข้างใช้ได้นะ คือถ้าคือถ้าเป็นที่เปรียบเทียบลิชาคงลิชาคงดีกว่าเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าลองจากลิชาถ้าเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ออกบอลตั้งบอลได้อะชอมันก็ทำได้ไม่ไม่เลวนะ not bad นะ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ชอถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานแล้วกัน อาจจะไม่ต้องชมเยอะเพราะว่าโอเค แต่ที่ต้องชมคือน้องเฮเว่นอ่ะอันนี้ต้องชมหน่อยถึงแม้ว่าพี่จะขนาบข้างด้วยบางมัสลาวีหรือลุค ชอ แต่อย่าลืมว่าทั้งมัสลาวีเอง ทั้งชอเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์ธรรมชาติทั้งคู่นะ ไม่ใช่ทั้งคู่นะครับ แล้วมัสลาวีก็เพิ่งกลับมาถูกไหมส่วนลุค ชอเองก็เพิ่งจะเนี่ยฤดูกาลนี้เพิ่งจะมาเล่นแบบเต็มๆ